ที่นี่เนี่ยเป็ดรวมขายดีสุดๆ เลิศค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านเลยค่ะเป็ดย่างฮ่องกง เปรี้ยวสะใจอะแล้วฉันใส่พริกไปเยอะมากค่ะ Food Diary กันกับแอมิโนนะคะทุกคนวันนี้แบบอยู่ที่ที่แบบกว้างใหญ่ไพศาลประหนึ่งรีสอร์ทมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกอล์ฟไปที่ร้านกันนะคะ ยังไม่บอกหรอกว่าร้านอะไร เดี๋ยวขึ้นมาด้วยกันก่อนค่ะทุกคนมาเร็วมาเร็วร้านที่มินจะพาไปทานวันนี้บอกเลยว่าสามารถที่จะพาคนมาได้เยอะมากๆ ใครที่จะมีแบบว่าเลี้ยงรุ่นก็ได้ พาทั้งบริษัทมาทานนะคะ นั่งกินสบายๆเมนูเด็ดเขามีเพียบทั้งเล่มเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย และตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ขอลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะเราจะใบ้ให้นะคะ เมนูเด็ดที่มิ้นบอกไปว่าอะไรนั่นก็คือ เห็นไหมคะที่เรียงรายอยู่ตรงนั้นคือ เป็ดนี่เองค่ะ แล้ววันนี้มิ้นอยู่ที่ซ้งเป็ดพะโล้ แน่นแน่นเด้งเด้งวันหนึ่งขายกี่ตัวคะคุณแม่
ขายประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
โอ้โห วันหนึ่งนี่ขายแบบ หกสิบเจ็ดสิบ ตัวเลยนะคะ ที่ซ้งเป็ดพะโล้สาขาสายไหมนี่เองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราถ่ายรูปเช็คอินกันหน่อยค่ะว่าเราอยู่ที่ซ้งเป็ดพะโล้สาขาสายไหมค่ะทุกคน ที่นี่นะคะสามารถที่จะถ่ายรูปหมู่คณะได้เลยเขามีไฟไว้ใช่ไหมคะคุณพี่ มาทานที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปแบบนี้ได้เลย เริ่มเลยนะคะ มิ้นอยากทานเป็ดรวมก่อนเลยที่นี่เนี่ยเป็ดรวมขายดีสุดๆกรึบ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 สะใจมาก มาต่อที่เนื้อเป็ดกันบ้างดีกว่า มิ้นยอมรับเลยว่าเขาหั่นเป็ดได้แบบชิ้นคุณภาพเท่ากันอะไรขนาดนี้ค่ะทุกคน แน่นๆ texture ดี หอมเอกลักษณ์ของความเป็นเนื้อเป็ด บางทีก็สั่งข้าวสวยบ้างข้าวต้มบ้างนะ ลวกปากเล็กน้อยแต่อร่อยมากค่ะ <laughs> โอ้ไม่ไหวแล้วเลยเป็ด ระวังชายเสื้อ <laughs> เออมาที่นี่นะควรใส่เสื้อแบบเก็บแขนนิดนึง จะบอกว่าตอนที่เข้าร้านซ้งเป็ดพะโล้สาขาสายไหมมานะทุกคน จะมีสิ่งนี้ตั้งอยู่ที่โต๊ะอยู่มินสั่งมาเลยค่ะ เมนูแรกเลยกับเป็ดย่างฮ่องกง และเมนูที่สองโอ้โห เป็ดเยอรมันทอดกรอบนี่เองค่ะ เป็ดย่างฮ่องกงนะคะ ต้องสั่งเลยนะคะ เพราะว่าใช้เป็ดคุณภาพจาก ซี พี ด้วยจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ มินชอบที่แบบว่ามันครบครันเลยนะ มีทั้งน้ำราดนะคะ มีทั้งขิงดอง แล้วก็มีผักมาให้รูโรบแบบนี้นะ เฮ้ย มันมีความเข้มข้น ยิ่งมาบวกกับน้ำราดอันเนี้ยมันเข้มข้นมากเลย แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะทุกคน เลิศค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านเลยค่ะ เป็ดย่างฮ่องกง เป็ดเยอรมันทอดกรอบค่ะ กรอบอร่อยแบบต้นตำรับเลยนะคะ นี่ที่นี่ก็จัดเต็มไปเลยจ้า มีทั้งผักดองนะคะ ในส่วนของซีอิ๊วดำนะคะ ซอสสูตรพิเศษ แล้วก็จะมีตัวมาโยกับซอสมะเขือเทศให้ด้วย คือสามารถที่จะ enjoy ได้หลากหลายรูปแบบแบบ enjoy ได้เลย ดูสิเขาแบบทอดกรอบมาขนาดนี้เลยอะ ถ้าเราพาเพื่อนมาเยอะๆ มาสังสรรค์มาเลี้ยงที่เนี่ย ต้องสั่งเลยค่ะกับเป็ดเยอรมันทอดกรอบอร่อยมากค่ะทุกคน มาต้องสั่งนะคะ เพราะว่าใช้เป็ดคุณภาพจาก ซี พี ทั้งสองเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดเยอรมันทอดกรอบ แล้วก็เป็ดย่างฮ่องกงนี่เอง ที่ซ้งเป็ดพะโล้สาขาสายไหมค่ะ และนี่คือซุปเปอร์รวมค่ะทุกคนรวมทั้งแบบว่าตีนไก่น่องไก่ต่างๆ รวมในนี้หมดเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีตัวพริกนะคะขี้หนูแล้วก็มีตัวผักชีแยกมาให้แบบนี้ด้วย ตีนไก่ค่ะทุกคนใหญ่ขนาดนี้ซุปเปอร์เขาจะเป็นน้ำข้นแบบนี้เลยค่ะ เป็นสูตรพิเศษเฉพาะของทางร้านนะคะ มาเราต้องสั่งจ้ะ น้ำข้นก่อนเลยหอมแบบเครื่องเทศรู้เลยว่าเขาต้องใส่แบบเครื่องเทศหลากหลายชนิดแน่นอนค่ะ เปรี้ยวสะใจอะแล้วฉันใส่พริกไปเยอะมากค่ะ เมื่อกี้ฉันเคี้ยวพริกไปแบบ หืมรสชาติเข้มข้นมากค่ะทุกคน เปรี้ยวนำแซ่บทุกอย่างมันลงตัวมากค่ะ จะบอกว่าโหประทับใจมากหลากหลายเมนูเมื่อกี้เนี่ยทานเมนูเด็ดๆไปเพียบเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยซ้งเป็ดพะโล้เขาก็มีกับข้าวหลากหลายเมนูมากกว่า สองร้อย รายการเลยนะคะ สามารถเปิดเมนูดูได้เลย เมื่อกี้เปิดไปแบบหลายหน้ามากมีหลากหลายสิ่งที่น่าทานมากค่ะ กับข้าวข้าวต้มเนี่ยน่าทานมากจะมีพวกใบเหลียงผัดไข่ไส้พะโล้ทอดแล้วมีอีกหลากหลายเมนูนะคะ สามารถดูได้เลยนะ ที่เนี่ยการันตีความอร่อยได้เลยเพราะว่าซ้งเป็ดพะโล้เนี่ยเขาเปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็คือมีสาขาแบบเยอะมากเธอดูได้เลยตรงนี้ แกล้งแกล้งคนตัดต่อแล้วเล่นค่ะ ซึ่งอยากรู้ว่าซ้งเป็ดพะโล้เนี่ยมีกี่สาขายังไงนะคะ สามารถไปดูได้ที่ Facebook ของซ้งเป็ดพะโล้ได้เลย แต่มิ้นบอกเลยนะว่าใครอยากมาทานที่เดียวกับมิ้นที่สาขาสายไหมนะ ปังมากค่ะที่เนี่ยเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ จนถึงตีสองเลยค่ะ Food Diary กินกับแอร์มินโนค่ะ